เออคุณผู้หญิงมาคนเดียวครับ
น้องมากับแฟนค่ะ
เฮ้ยเราต่อยกันมันเลยว่ะข้างล่างอ่ะ ไม่น่าลง ไม่น่าลงไปว่ะ ลงไปเอารถดีเปล่าวะ มาต่อยกันเสร็จกันเลย เรียกดูเลยครึ่งหลอด ตกผาตายแล้วเนี่ย ไม่น่ามาเลยกู โอ้
ได้บ้างครับ อย่าเล่นอย่าเล่น
มี เอาสีอะไร
สวัสดีครับผม
เออ
นี่รถเป็นไรครับ
ฮะ
รถก็เป็นรถนะครับ รถก็เป็นรถนะครับ
โอ้ว้าว
ขอโทษครับ
กวนตีน เอาสีอะไรฮัลโหลอยู่ป่ะเนี่ย อ่า นี่
สีทองครับสีทอง
มีมีสีอะไรครับมีสีอะไร
มีทุกสีอะราคาเลือกเลย
เฮ้ยช่างครับช่างช่าง ช่างครับ ช่างครับช่างช่าง
ครับ
ผมอยากรู้แล้วคนนี้มันแรงไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยคนเนี้ย
กระป๋องเหรอแรงนะ กระป๋องเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แรงแรงครับแรงวิ่งร้อยแปดอ่ะร้อยแปดร้อยเก้าอ่ะ
ว่า
ใช่
แล้วรถใครครับเนี่ย
ล้อรถช่างผู้หญิงคนนึงอ่ะ
เฮ้ยผมขอลองลองลองได้ไหม
มีคนเอาไปขายอยู่นี่ มีอ่ะลองต้องไม่ขอเขาว่าผมไม่รู้ว่าเขาล็อกไว้หรือเปล่า
ขอโทษครับ
มีคนเอาไปขายอยู่อ่ะแต่งเต็มขายสี่หมื่นแปดอ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สี่หมื่นแปดแต่งเต็มหมดทุกอย่างที่ร้านมือสองอ่ะไม่รู้มีคนไปซื้อยังนะ
ตรงตรงตรงไหนครับร้านร้านมือสองเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยขึ้นขึ้นมาบนรถแต่ผมมาให้ เนี่ยตรงนั้นอ่ะ
ครับครับครับผมครับ
ครับผม
เติมน้ำมันอ่ะ
ใช่ครับกลับครับกลับกลับ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูรถพาเราผมไปดูรถมือสองได้ไหม
กลับดีครับ
ได้ได้ได้
ไปครับกลับครับ กลับครับ
ผมไปดูล่าสุด มัน
กลับดีครับ
เหลือรถที่สองคันนะครับ
เอาเนี่ยครับ
เหลือมอเตอร์ไซค์กับรถสามคัน
อันนี้เหรอ
แต่ไม่รู้ตอนนี้มัน
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
มีบ่
เอาอะไรไหมใต้ท้องรถ
พอแล้วครับช่างผมเงินผมหมดละเดี๋ยวเอาเงินไปซื้อข้าว ผมครับ
เนี่ยยังสวยเลยวะ
เฮ้ยช่างเหมือนเหมือนเราเคยเจอกันนะ
เออเจอกันอยู่ในนอกเมืองอ่ะน่าจะเจอ ลงจากรถดิ
อ่าฮะ ใจเย็นครับ
ลงจากรถดิ ลงจากรถ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยรุนแรงเกิน
เออคุณผู้หญิงมาคนเดียวอะครับ
น้องมากับแฟนค่ะยืนใต้ต้นไม้
<laughs> ขำเลยขำเลย
มี ผมขายผมผมขายแก้วด้วยครับ
ขำแห้งเลย ผมขายแห้วนะเอาเปล่า
ผมผม โอ้โหผมผม
ผมก็มีนะผมก็มี ผมมีเยอะละแห้วอะ
มีป่าไหมเนี่ยแถวๆเนี้ย
อืม <laughs> เรียบร้อย
มีผู้หญิงชื่ออะไรเนี่ยครับ
ชื่อวิกกี้ค่ะ
มิสกี้
ใช่
ที่แปลว่า
เขามากับแฟนนะ
ใช่
มากับแฟนอ่ะ
ไม่เกี่ยวผมถามชื่อครับไม่ได้ถามว่ามาใคร
เออ ไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากเอาคุณสองคนมาเข้าแก๊งเลย
พี่เคยมีแท่นตีรถหรือเปล่า
แล้วแฟนเขาไปไหนอ่ะทำไมผมไม่เห็นอ่ะ
อยู่ในต้นไม้ค่ะ
นี่ไง ใต้ต้นไม้ แต่ถ้าคุณหัน
โอ้โหเขายืนดูอย่างนั้นเลยเหรอ
ยืนเหม่อยืนเหม่อ
เออ
โอ้โห
ครับเอาอาหารไหมครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ใครฮัลโหลครับ
ครับครับครับ
ครับผมขายราคาปกตินะครับไม่ได้คิดค่าส่งอะไรนะครับ
อ๋อเอ่อมีอะไรบ้างอ่ะ
มีทุกอย่างครับ
โอ้มีทุกอย่างด้วย
เอาเอาสเต็กหนึ่งข้าวผัดหนึ่งอะเท่าไหร่
เชฟมียาชูกำลังขายปะ
สเต็กสี่ร้อยห้าบาทครับ
รวมรวมเอารวมยอดเลย
โอ้เชฟเชฟมาอยู่ตรงเนี้ยเชฟได้รายได้เต็ม
หกร้อย สามสิบห้าบาทผมคิดหกร้อยสามสิบครับ
โอเคครับผมอ่ะหกร้อยสามสิบใช่ไหมใช่
เชฟ
ครับกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
เอ่อ สามหนึ่งสี่อ่ะ
โอเคครับ
เอาเบอร์อะไรเชฟ
สองสองห้าครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เชฟ
ไม่ถามผมว่าอะไรนะ
เชฟ
ฮะ
เชฟมีเบียร์ขายไหมครับ
มีครับ
เฮ้ยเอาควันดิ
เชฟเชฟมีเครื่องดื่มชูกำลังขายเปล่า เผื่อเอาไว้เก็บเอ้ยงั้นผมขอสักสองขวดนะ
มีครับ มันมีทุกอย่างเลยมันมีทุกอย่าง
นี่มันร้านอาหารเคลื่อนที่
เฮ้ยเชฟผมขอขวดเดียวขอขวดเดียวพอ
เท่าไหร่ครับ
เชฟขายเท่าไหร่ ขอ สักสี่ร้อยได้ป่ะเชฟ
เฮ้ยใช่เหรอ
อ๋อรู้ว่ามันห้าร้อยขอสี่ร้อยได้ป่ะล่ะเชฟ
เขาขายห้าร้อยเหรอ
ไม่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเครื่องดื่มชูกำลังเขาซื้อกันที่ไหน
มัน
เออมันมัน
มันไม่ขายนะครับ
มันได้จากไอ้นี่หรือเปล่าฮะ
มันได้จากกิจกรรมที่ไปปาร์ตี้ตอนนั้นครับ
อ๋อเชฟงั้นเชฟขายเท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าชูกำลังมันขายที่ละห้าร้อยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่มัน
อ่า
ใช่ใช่
มีคนอยู่
ห้าร้อยก็ห้าร้อยครับไม่มีปัญหา
ผมจำผมจำได้อยู่
มันได้จากจิกกี้นะครับ
ผม
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
ผมรู้ว่าเชฟไม่มีอะไรขายอ่ะ
ผม สองเก้าสี่อ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
อืมขอบคุณมากครับผม
ผมผมอยากจะ
ห้าร้อย
ซื้อซื้อแฟนสักคนได้ไหม
เอาไว้ใช้ตอน airdrop
ห้าร้อย
ห้าร้อยใช่ไหมโอเค
อะไรเชฟคุณว่าผมไม่มีอะไรนะ
เชฟ
ผมอยากผมอยากจะซื้อแฟนสักคนมีไหมครับ
เชฟเลขอะไรนะ เชฟเลขอะไรนะ
อยาก
สองสองห้า
อยากจะ อยากจะซื้อความรักจากเชฟอะได้นะ
สองร้อยห้านะ
เดี๋ยวเขาต่อยนะฮะ
no yellow no yellow
เข้ามาครับเชฟ
ทำอะไรนี่
โอน เอฟ เชฟโอเคครับผม
โอเคครับได้แล้วครับ คุณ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 ชื่ออะไรนะ
ผมผม MG ครับ
วิกกี้เหรอครับ
คุณถามใครเนี่ยฮะ
ผมผมชื่อที่รักนะครับ
เชฟเชฟโดเรมอนนะผมตั้งชื่อให้เลย
อ๋อเชฟเชฟนอกลู่นอกทางไม่ได้ใช่ไหม
คุณ
เชฟเชฟตอนอยู่เลเวลผมเห็นผู้หญิงไปกับคุณอะใครอ่ะคนนั้นอ่ะ
อ่า
อ่าลิ้น
อ่าอ่า
ก็นั่งอยู่ในรถแล้วไง
อ่าแล้วเขาไม่ออกมาเชฟมาออกมาดิ
อ๋อผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเหรอ
เฮ้ย
อ๋อเขาออกมาดิเชฟ
คุณคุณ
เชฟ
เขาร้อน
คุณเสื้อกันหนาวแดงคนนี้ผมมีอะไรให้ เสื้อกันหนาวแดงครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมกำลังไปครับ
ครับผม
เสื้อกันหนาวแดงกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี้มานี้เชฟมานี้ เชฟ
ครับ
เอาอะไรให้ครับ
จะให้อะไรนะ
ทำตัวน่าสงสัยนะเชฟอะ
อืมเชฟจะให้ข้าปิดปากเนี่ยเลย
เฮ้ย
โอ้ยเชฟ
เดี๋ยวอะไรนะ
เอ๋อะไรเชฟเมื่อกี้อ่ะ
ผม
ไอ
เชฟอะไรอ่ะ
ไอติมครับไอติม
เอ้ย
ไอติมเหรอนั่นน่ะอืม
ไม่น่าใช่นะเชฟ
ไม่น่าใช่นะเชฟ
เชฟนี่
อืม
อื้อหือสุดยอดจริงๆอะ
นี่เชฟนี่สุดยอดชิมชิม
เชฟเชฟ เนียนนะเชฟอ่ะเนียน
แจ้งตำรวจดีไหมวะเนี่ย
เชฟเชฟเชฟอะ เชฟผมให้เชฟ
โอ้
นะครับ
เชฟเชฟครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เชฟเชฟเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิน
เกิน เชฟเกิน
อยาก อยากยอกว่ะเนี่ยฮะ
เชฟเชฟ
โดนแล้วโดน
ข้าปิดปากข้าปิดปากเอาสลัดมาเลยเชฟจานหนึ่ง
อะไรครับไม่ใช่
เอาเอ้ย
มัน
เดี๋ยวไหม
อะไรเขาเรียก
เชฟ เชฟผมมีหลักฐานนะเชฟ
เออ เชฟเอาข้าวสลัดมาเลยจานหนึ่ง
เอ้ยไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรครับจริงๆมัน
ข้าวปิดปาก เอ้ยไม่น่าใช่นะ
มันเป็นอันนั้น
งั้นเรามาแลกเปลี่ยนกันนะเชฟแป๊บหนึ่ง
ขึ้นไหม
นะ เชฟเดี๋ยวกันดิ
ในในตัวเขายังมี
อุ้ยอันนี้ผมใส่ขวดไว้เรียบร้อยแล้ว
อะไรอะ อะไรอะ
โอ้
อะไรอะ ไอ้ไม่ไม่เอาผม
ไม่ไม่
ไม่เอาผมเอาของนะ
ผมผมกำลังจะเปลี่ยนเบอร์ไงคือให้ตอนนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
อ๋อจะเปลี่ยนเบอร์เอาเอาผมผมมีเบอร์เอาเบอร์ผมไหม
ใช่ครับ เออ
เลขสวยนะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ตองสองอะ
ผมต้องทำยังไงกับคุณเนี่ยนะเชฟ
ตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมได้เบอร์ใหม่เดี๋ยวผมทักไปครับ
เบอร์ได้สี่สิบสาม
นะผมชื่อเวนนะ
คุณคุณโดนจับยาวแน่
เวน
เวนเฉยๆครับเวนก็ได้ฮะยังไง
โอ้โอเคครับยินดีที่ได้รู้จัก
ครับผม
ผมผมเชฟเชฟเชฟมาเอาของที่ผมไปด้วยนะ
ครับผม
ไหนไหนเอาคืนมาก็ได้เดี๋ยวผมจะไป เข้าบ้านผมละ
อ่าอ่าอ่า
พวกคุณตีตู้ติดกันยัง คุณเสื้อแดงตีตู้ติดยังครับ
ผมยังไม่เคยตีครับ
อ๋อ
<laughs> คุณควรไปถามชุดชุดดำครับชุดด
ลอง ลองตีดูครับติดง่ายนะเขาว่า
ๆโอ้โหผมห้ารอบแล้วนะ
อะไรนะ
ผมห้ารอบแล้วยังไม่ติดเลย
ติดง่ายนะหกรอบแล้วยังไม่ติดเลย
ผม
น้ำตาจะแตกในเนี่ย
ผมสาม
ำเอาเชฟเชฟยังไม่ไปเออเนี่ยฮะ
ผม ผม ผมห้าสิบสามรอบ
โอ้เชฟลองเอาสนับไปเชฟ
ไม่ผมตีตู้ห้าสิบสามรอบตีอาวุธอีกสิบสามรอบแล้วไม่ติดเลย
ต้องเอาสนับแล้วจังหวะเนี้ย ต้องต้องสนับแล้ว
พอแล้วครับ
เฮ้ยแล้วทำไมเขาติดง่ายจังอะ
นี่แหละเข้ามากับดวง
เว้ยพัก
ตำรวจแล้วฮะ
ไปตัวเองเขาขายข้าวเสร็จแล้ว
อะอะไรนะ
เมื่อนี้ชวนคุยอยู่
อะไร
ค่ะ
อะไรตำรวจตำรวจปะ